สวัสดีค่ะ pa.d channel จะพาชำหน่อกล้วย กล้วยเล็บมือนางค่ะ หน่อเยอะมากเลย หน้าแล้งจะไปปลูกเลย มันไม่งามค่ะ ถ้าชำใส่ถุงแล้วงามมากเลย เคยชำมาแล้วมันงามมาก ต้นนี้ที่เป็นต้นแม่ก็คือชำใส่ถุงมาค่ะ งามมาก หน่อเยอะ แล้วก็ออกดอกออกเครือมาสองต้นเลยค่ะ ในกอเดียว มาทำด้วยกันค่ะค่ะ ก็ได้มาสิบ สิบสอง สิบสองหน่อค่ะ หน่อที่สิบสองเล็กๆ เล็กมากๆเลย ค่ะ ต้นกล้วยต้นนี้ก็คือปลูกอยู่ข้างบ่อ บ่อทิ้งขยะ ค่ะ เนี่ย เครือใหญ่มาก สองเครือค่ะ อีกเครือหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น ยื่นไปอีกฝั่ง ข้างบน แล้วหน่อเขาเนี่ย เยอะมากๆเลย ตัดทิ้ง แล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ นี้เราจะไปปลูกค่ะ ไปชำค่ะ เนี่ย เดี๋ยวก่อนที่จะชำเรามาผสมดินก่อนค่ะ ผสมดินเพื่อที่จะชำหน่อกล้วยค่ะ กล้วยเล็บมือนางค่ะ ถุงที่เราจะชำนะคะ เจ็ดคูณสิบสี่นิ้วค่ะ ถุงดำเจาะรูเรียบร้อยค่ะ ค่ะ หน่อกล้วยก็พร้อมแล้วค่ะ เหลือ ดินปลูกค่ะ ผสมดินปลูกก่อนค่ะ แกบ แกบดำ แล้วก็ทราย แล้วก็ดิน ดินที่เอามาจากที่เพาะเห็ดฟางค่ะ ดินที่เพาะเหลือจากเพาะเห็ดฟาง หลังจากที่เพาะเห็ดฟางเสร็จเขาก็จะรื้อ รื้อแล้วเราก็เอาดินนั้นมาปลูกต่อค่ะ ส่วนผสมที่ผสมก็คือ ใส่แกบเข้าไปค่ะ แกบนี้ทำให้ดิน ดินไม่แน่นค่ะ แกบดิบ แล้วก็ ทรายค่ะ ทรายก็คือทำให้ อ่าเขากระชับ ให้ดินไม่โล่งเกินไปให้กระชับ แล้วก็ ส่วนตัว ดิน ดินที่มาจากการเพาะเห็ดฟาง อันนี้จะมีปุ๋ยเยอะ พอเขาจะเพาะเห็ดฟางเขาจะใส่พวก กากมันสำปะหลัง แล้วก็ มูลวัว แล้วก็ขี้ฝ้ายอะไรพวกนี้ แล้วเราก็จะมาผสมกัน ใส่ ผสมใส่บุ้งกีค่ะ ทีละ ทีละถุง ทำทีละถุงค่ะ จากตักอัตราส่วนตัว ผสมกันมาไม่ ไม่หมด ทยอยทำค่ะ ลงในถุง ดำค่ะ ถุงดำขนาดเจ็ดคูณสิบสี่ค่ะ วิธีใส่ก็คือ ตักดินใส่ในถุง ไม่ถึงครึ่งค่ะ ก็คือตักใส่หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ของดินทั้งหมดค่ะ เสร็จแล้วจากนั้นเราก็เอาต้นหน่อกล้วย หน่อกล้วยลงไป ก่อนที่จะเอาหน่อกล้วยลงไปเราก็กระแทกดินกระแทกดินก่อนให้เขา ทั่วทั้งทั้งก้นถุง แล้วเราถึงจะใส่หน่อกล้วยลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะตัก ดินใส่ให้เต็มเลยค่ะ ให้เต็มแล้วก็ กดดินลงให้ให้แน่น กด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 ดินไม่ให้ต้นเขาล้มค่ะ กดกดดินไว้ให้แน่น ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครที่ยังไม่ติดตาม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆไว้รอรับ รอชมคลิปหน้าค่ะ รอลุ้นด้วยกันว่าต้นกล้วยของเรา ที่ชำวันนี้จะสำเร็จไหมคะ จะโตจะงามแค่ไหนคะ สวัสดีค่ะ